สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้สิพามาหาเบิ่งความแฮงของปั๊มซับเมอร์จากโซลาร์เซลล์นะครับ ว่ามันสิแฮงส่ำใด ปั๊มขนาด 1 แรง ช่วงนี้เวลากะ 4 โมง หรือ 16 นาฬิกา 30 นาทีครับ แต่ว่าแดดค่อนข้างจะจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับพี่น้องผู้สนใจซับเมอร์โซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 1 แฮง ว่ามันแฮงส่ำใดครับ แดดส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งองค์ประกอบของมันก่อนนะครับ นี่เป็นโซลาร์เซลล์แบบชุดติดตั้งเองนะครับ ซื้อพวกแผงพวกเครื่องมันมาแล้วเฮาก็มาเฮ็ดขาตั้งใส่ ติดตั้งมาได้ 4-5 มื้อแล้วครับ แต่ว่าบ่ค่อยได้ใช้ดอก เพราะว่ามันบ่มีแดดนะครับ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสมาลองเบิ่งว่าแดดประมาณนี้มันสิเท่าใดนะครับ นี่คือตู้องค์ประกอบมันติดตั้งแล้วก็บ่ได้ยากครับ แค่ยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นปั๊บ มันก็เริ่มทำงานเลยครับ สังเกตจากไฟมันมา ตอนนี้ก็อยู่ที่ 146 146 นี่ก็คือจะเกี่ยวกับขนาดของไฟ แรงไฟมันนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าปั๊มมันทำงานแล้วมันจะมีความแฮงขนาดใดครับ เป็นหยังคือใช้แค่แฮงเดียวหรือ 750 วัตต์ หลายคนสงสัย สาเหตุก็คือว่าน้ำมันน้อยครับพี่น้อง น้ำบาดาลมันบ่ค่อยมี ก็เลยบ่ได้ใช้แฮงครึ่งหรือสองแฮงคือหมู่เพิ่นนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มไหลละ ไหลเต็มท่อนะครับ แต่บ่ค่อยพุ่งปานใด อันนี้แสงอยู่ที่ 16 นาฬิกา 30 นาทีประมาณนะครับ น้ำก็ไหลเอื่อยๆ แต่ว่าเกือบเต็มท่อนะครับ มันก็อ่อนลง อ่อนลง สาเหตุที่มันอ่อนลงนี่ เกิดจากว่าน้ำตรงนี้นะครับ มันน้ำบ่ค่อยเต็มที่นะครับ น้ำมันน้อย แล้วก็เอาท่อส่งน้ำนี่ขึ้นมาแค่เจ็ดท่อนะครับพี่น้อง เจ็ดท่อ ว่าสิต่อใหม่ลงไปอีกจักท่อสองท่ออยู่ บาดาลตัวนี้เฮาเจาะขนาด 5 นิ้วนะครับ ความลึก 45 เมตร แต่ว่าน้ำมันบ่ค่อยหลาย ในช่วงที่เฮาเจาะบาดาลนะ ช่างบอกว่าได้ครึ่งแรงเด้อเพิ่นว่า โอ้ ครึ่งแรงมันก็ไหลพอลอยๆ แล้วเนาะ ก็เลยลองฝืนเบิ่ง ฝืนมาใช้ที่ 1 แรงครับ ท่อขึ้นที่ 2 นิ้ว ตอนนี้ก็ยังไหลอยู่นะครับ ความลึกก็ลงแค่ที่ 7 ท่อ 7 ช่วง 7 4 28 28 เมตรนะครับ ถ้าลงอีกไปอีกจักสองสามอัน สองสามท่อนก็จะได้อยู่นะครับ แต่ก็ลองเบิ่งก่อนในเบื้องต้น เดี๋ยวจะต่อทีหลังนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วกี่นาที น้ำก็ยังไหลอยู่ มันไหลค่อยลงนะครับ สาเหตุที่มันค่อยลง น้ำมันบ่พอ หนึ่งละน้ำบ่พอนะครับ สองแสงบ่เต็มที่นะครับ นี่แหละคือปัญหาของการใส่โซลาร์เซลล์ ว่าน้ำขนาดใดควรใส่ขนาดใดนะครับ อันนี้ผมจะซื้อมาแรงหนึ่งคือ 750 วัตต์ ก็คิดว่าถ้าน้ำบ่พออีหลีก็แก้สองวิธี ก็วิธีที่หนึ่งก็คือจะปรับรอบหรือปรับความเร็วให้มันช้าลงนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ น้ำมันก็จะไหลค่อยลง แล้วก็น้ำที่มันซึมออกมาก็จะทัน วิธีที่สองก็คือ ลงทุนเพิ่มอีกจัก 4-5 พันครับ ไปเจาะบาดาลใหม่ ย้ายจากตัวนี้ไปนะครับ ดังนั้นพี่น้องผู้ใดที่จะตัดสินใจซื้อโซลาร์เซลล์ บ่ว่าจะเป็นชุดติดตั้งเอง หรือชุดสำเร็จที่เขามาติดตั้งให้ ก็ต้องศึกษาให้ดีว่าน้ำเฮามันอยู่ระดับใด เพียงพอบ่ บางคนเอาขนาดแรงครึ่งสองแรงมา แต่ว่าน้ำไหลบ่แฮง มันก็บ่คุ้มค่านะครับ ยกเว้นว่าเฮาต้องไปหาแหล่งน้ำอื่นที่มันมีขนาดที่ไหลแฮงนะครับ นั่นแหละก็คือสองวิธีนะครับ สองวิธีก็คือวิธีที่หนึ่งก็คือลดรอบลง วิธีที่สองก็คือเจาะบาดาลใหม่เท่านั้นล่ะ แก้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไหลอยู่ แสงอยู่ที่เกือบ 5 โมงแล้วครับ <laughs> 4 โมงกว่าๆ แต่ว่าแดดจ้ามื้อนี้ครับ อันนี้ก็แค่เป็นองค์ประกอบนะครับเนาะ ประกอบตัดสินใจสำหรับพี่น้องที่สนใจจะทำโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรครับ ก็เป็นข้อคิดให้พี่น้องได้นำไปพิจารณาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ